แถมสักห้าก็ได้ไม่ว่า อืม
แค่เปล่านะเดี๋ยวใหญ่ว่าไม่ได้แค่นี้
อืมแบบนั้นไม่แถมจริง
อ่า
ก็ก็
ก็แข่งกันอย่างไร
เอารวมให้ยี่สิบ
ก็ยังเดินค่ายขนม
ไหว
ตลาด ไม่มีอะไรเลยตลาด